สวัสดีครับ พบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องนะครับมาเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi เปลี่ยนสัญญาเปลี่ยนรหัสผ่าน Wi-Fi นะครับของเน็ต TOT ด้วย smartphone หรือว่าโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็เปิด Google Chrome ขึ้นมาครับ คลิกเข้าไปนะครับ จิ้มเข้าไป พอจิ้มเข้าไปก็นี่นะครับ ช่อง URL นะครับ ช่อง URL ก็ผมเคยพิมพ์มาแล้วเนาะก็คือ 192.168.1.1 ก็กดเข้าไปครับนี่นะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะมาเจอหน้าล็อกอินนะครับ ให้ล็อกอินก็ใส่ username ลงไปนะครับ username ก็จะเป็น admin นะครับ admin ส่วน password นะครับ password ก็นะครับ TOT นะครับเพราะเป็นเน็ต TOT นะครับ TOT นะครับ ส่วนโค้ดตรงนี้ก็คือโค้ดที่เห็นนี่ครับ ที่เราเห็นนี่แหละนะครับ ตัวนี้นี่แหละ ตัวนี้นะครับเราเห็นเนาะนะครับ ก็คือโค้ดตัวนี้ก็ใส่ลงไปครับ VE VE 65Y 65Y กดล็อกอินครับปึ้มนะครับ เข้ามาก็จะมาเจอหน้าจอเมนูหลักนะครับ เป็นเราเตอร์รุ่น ZTE นะครับ F680 นะครับ ก็มาดูในส่วนของเมนูที่เราจะเข้าไปเปลี่ยนว่ามันมีเมนูอะไรบ้างนะครับ ในโทรศัพท์มันจอเล็กก็ต้องเลื่อนหาดูนะครับ นี่ที่เราจะเข้าไปก็คือช่อง Network ครับนี่เห็นไหมครับ Network นี่นะครับนี่ Network ตรงนี้นี่นะครับนะ Network เนาะนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ Network นะครับ นี่นะครับ ก็จะมาเจอกับ WLAN Radio 2.4G นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยน 2.4G ก่อน 5G ก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นคนละสัญญาณนะครับ ก็นะครับ เราจะมาเปลี่ยน 2.4G ครับ จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป 2.4G ครับ หน้าตาไอเมนูแรกก็คือ Basic Basic มันก็จะบอกว่านี่แหละ เป็นอะไรล่ะ โหมด Mix 802 เราไม่ต้องไปดูมันครับ Country Region นะครับ United States of America เป็นของอเมริกาก็เอาตามค่าที่เขาตั้งไว้เลยนะครับ เราจะมาดูที่เมนูที่ 2 ครับ นี่นะครับ SSID setting ตรงนี้นี่นะครับนี่ SSID setting นะครับเนาะก็กดเข้าไปครับ 2.4G อยู่นะครับ เราจะมาเปลี่ยนตรงนี้แหละนะครับนี่ เราเลื่อนมาดูตรงนี้ครับนี่ SSID name นะครับ ก็คือชื่อ Wi-Fi ของเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้แหละ ถ้าเราจะเปลี่ยนแล้วก็จิ้มลงไปแล้วก็พิมพ์ลบออกแล้วก็พิมพ์ แต่ในที่นี้มันเป็นเน็ตของโรงเรียนนะครับ ผมจึงไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนให้ดูนะ เพราะว่าเป็นเน็ตของโรงเรียน ถ้าเปลี่ยนก็ต้องไปบอกรหัสผ่านใหม่หมดเลยนะครับ ครูที่จะมาใช้หรือว่าคนที่เขาเคยมาใช้ เขาก็จะต้องล็อกอินใหม่ทั้งหมดนะครับ ผมก็ไม่เปลี่ยนนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนก็ลบตรงนี้แหละ แล้วก็พิมพ์ชื่อใหม่ พิมพ์ชื่อใหม่เสร็จนะครับ จะเห็นข้างล่างนี่ครับ พอเราได้ชื่อที่เราต้องการแล้วข้างล่างมันจะมีปุ่ม Submit กับปุ่ม Cancel นะครับ ก็ให้เราจิ้มเข้าไปที่ปุ่ม Submit เป็นการยืนยันครับ ปุ่มนี้ครับ Submit นะครับ ยืนยันลงไปนะครับเนาะแต่ในที่นี้ผมไม่เปลี่ยนนะครับนะก็จะไปเมนูตัวต่อไปก็คือเมนูนี้ครับเนี่ย Security หรือว่า Security นี่แหละนะครับ ตัวนี้แหละนะครับที่เราจะไปเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับนะก็จิ้มเข้าไปครับ Security ครับจิ้มเข้าไปมันก็จะมีรหัสผ่านนี่นะครับนี่มันก็จะมีรหัสผ่านนี่แหละนี่ในช่อง WPA นะครับ Pass นะครับ อ่านว่าอะไร Press หรือเปล่า WPA Passphrase นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ จุดๆๆนี่แหละ เขาปิดตาไว้นะครับ ไม่ให้เห็นนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนแล้วก็เข้าไปจิ้มตรงนี้แล้วก็ลบออกแล้วก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนตรงนี้แหละนะครับ เปลี่ยนตรงนี้แล้วก็เหมือนเดิมครับ ปุ่ม Submit นี่อยู่ข้างล่างนี่นะครับ เราก็ไปกด Submit นี่นะครับ Submit เปลี่ยนรหัสผ่านเสร็จแล้วก็มากดยืนยัน Submit นะครับ มันก็จะเป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้แหละครับ ง่ายไหมครับ อันนี้ก็คือ 2.4G นะครับ ต่อไปเมนู 5G ก็เหมือนกันครับคลื่น 5G มันจะมีการส่งสัญญาณที่รวดเร็วกว่านะครับ ส่งข้อมูลได้เร็วกว่า รับส่งข้อมูลได้เร็วกว่า 2.4G แต่ว่ามันจะส่งได้ระยะสั้นกว่า ก็คือต้องไปอยู่ใกล้เราเตอร์เราจึงจะส่งได้ แต่ 2.4G มันจะส่งได้ไกลกว่า แต่ว่าส่งได้ข้อมูลได้ช้ากว่านะครับ เราก็จะเข้าไปที่นะครับ 5G ครับ เดี๋ยวทำไมมันยุบลง เราก็จะเข้าไปที่ 5G ครับ นี่ตรงนี้แหละ WLAN Radio 5G นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปมันก็จะเมนูมันก็จะเหมือน 2.4G เหมือนกัน ก็จะมีเมนู Basic อันแรกก็เหมือนกันครับ อันที่ 2 ก็เหมือนกันครับ SSID setting นี่เราจะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้แหละครับ นี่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  SSID name นี่นะครับนี่เหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้แหละนะครับ คือชื่อที่เราจะเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ที่เราจะเปลี่ยนนะครับนะก็เปลี่ยนเหมือนกันเลยนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านก็เข้าไปเปลี่ยนเหมือนกันครับ Security ตรงนี้แหละนะครับนี่เมนู Security ต่อจาก SSID Setting ตรงนี้เลยคลิกเข้าไปนะครับนะคลิกเข้าไปนะนี่รหัสผ่านก็เหมือนกันเลยครับนี่ WPA Passphrase นะครับ ก็ประมาณเท่านี้
มาเซ็นเอกสาร
ครับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family ด้วยนะครับ ขอลาพี่น้องเลยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ